มาแล้วนะครับ ขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ ปลายทางกรุงเทพนะครับ เป็นรถนั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ อย่างที่แอดบอกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Cummins นะครับ NTA แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ แบบอิสระนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ วันนี้พ่วงกันมา สาม คันนะครับ เอส อาร์ ที สองห้าสองเก้า นะครับ เอส อาร์ ที สองห้าสองเก้า นะครับ นำขบวนนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ